กล้องมันไม่เหมือนกันนะ
บ้านแดงนี่จะเป็นมือถือใหม่มือถือแพงใหม่เมื่อปีที่แล้ว <laughs> บ้านดำจะเป็นมือถือใหม่เมื่อหลายปีที่แล้ว
รุ่น ของบ้านแดงนี่คือเป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ถ่ายวิดีโอ
10 กว่าปีที่แล้วที่ทำวิดีโออ่ะ
ถ้าระหว่างนี้ถ้าใครมีคำถามนะก็แปะไว้ได้
ก็คือ เป็นกล้องวิดีโอ no name อ่ะคือไม่มีชื่อเลยนะเครื่องนึงรู้สึกจะ1,000 กว่าบาทแล้วก็เอามาถ่ายเล่นๆตัดต่อก็ไม่เป็นต่อมาก็แบบว่าโหจัดเต็มเลยเป็นกล้อง DSLR อะไรนะ DS อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นกล้องใหญ่เลยเสร็จปุ๊บแล้วก็มี GoPro อีกอันนึงแล้วก็มีมือถืออีกอันนึงขาตั้งกล้องด้วยนะค่อยๆโอ๊ยมันเยอะไปว่ะเอาออกก่อนหน้านี้เหลืออยู่2อย่างก็คือมือถือกับ GoPro ตอนนี้ GoPro ไม่ใช้แล้วใช้มือถือเครื่องเดียวจบอยู่อย่างเดียวเลยสบายสบายคือไม่ต้องเยอะอ่ะเจ๊อะเพิ่งจะมาพบสัจธรรมตรงที่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราจะทำวิดีโอเรามันต้องมีอะไรบ้างวะเขาก็บอกว่าโอ้ยจะต้องมีกล้องหนักๆซื้อกล้องไม่พอจะต้องซื้อเลนส์ด้วยเลนส์มีอันเดียวก็ไม่พอจะต้องมีเลนส์กว้างเลนส์ซูมอะไรของเขาก็ไม่รู้น่ะเอาเราก็อ๋อต้องซื้อเหรอเออเนาะต้องซื้อพอซื้อไปปุ๊บตอนไปที่แบบว่าอุปกรณ์เต็มๆเลยนะแต่ไม่ได้มีรายได้อะไรจากตรงนั้นหรอกนะ <laughs> แต่เขาบอกให้ซื้อเราก็ลองดูซื้อมาปุ๊บทั้งกระเป๋ามีแต่กล้องมีแต่เลนส์มีแบตอุปกรณ์กล้องหมดเลยแล้วพอจะออกไปไหนทีปุ๊บโหยหนักมากเลยที่ต้องแบกคนเดียวเพราะว่าออฟก็ต้องมีแบกของออฟใช่ป่ะแล้วเวลาที่จะเปลี่ยนเลนส์
คือเอาแบกเสบียง
เปลี่ยนแบตอะไรอย่างเงี้ยจี้ก็ต้องหยิบของตัวเองใช่ป่ะเดินเยอะไงแล้วมันก็จะปวดบ่านี้มากๆทำให้เราเที่ยวไม่สนุกอ๋อมีไมโครโฟนด้วยพูดอะไรเงี้ยออฟจะต้องเตรียมข้อมูลนั่งอ่านขึ้นรถเมล์ก็นั่งอ่านไม่ได้ดูวิวเลยอ่านประวัติอ่านนู่นนี่นั่นแล้วเพื่อที่จะมาพูด
เครียดมาก
เพราะว่ามันเหมือนเป็นการทำงานมากกว่าการมาเที่ยวอะทั้งที่การทำงานอะไรเนี่ยมันไม่ได้เงินอะไรเลยนะแต่ว่าเราต้องมาทำแล้วมันเครียดมากมันไม่ใช่การเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบค่อยๆเอาอันนี้ออกเหอะไม่ต้องหรอกไมค์ไม่ต้องหรอกบางทีมันมีลมมันก็ต้องใช้ไมค์ใช่ป่ะไอเลนซูมอะไรไม่ต้องเอาออกทีละชิ้นทีละชิ้นขายไปบ้างทิ้งไปบ้าง GoPro อย่างเงี้ยก็ต้องมีไอ้แท่นอะไอ้ที่เขาถืออะซึ่งมันถูกต้องแล้วนะเขาอะถูกเราอะไม่ดีเองเพราะเราขี้เกียจถือ
ไมค์ยังอยู่นะเนี่ยที่ใช้เสียบกับกล้องตอนกล้องใหญ่ๆ
อันนี้ทิ้งไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องใช้อะไรที่มันจะต้องใช้มันก็ต้องเก็บเอาไว้ไอเซลฟี่ขาตั้งของ
เอามาพูดวิดีโอในคอมแทน
GoPro อะไรเงี้ยก็ต้องมีแต่ตอนนี้ก็ทิ้งไปหมดแล้วคือตอนนี้เหลืออยู่แค่มือถืออันเดียวเพราะว่า GoPro เนี่ยมันเยินมากแล้วหนังของมันนะที่มันหุ้มอ่ะมันกดซะเยินหมดแล้วแล้วเราก็จะถ่ายทีเอ๊ะเอากล้องอะไรถ่ายดีวะเวลามาตัดต่อไฟล์จาก GoPro เอามาซ้อนกับในมือถือเราก็งงไงแล้วก็ทำให้เสียเวลาเราก็เลยเครื่องเดียวนี่แหละจบไม่ต้องเยอะ
จีบอกว่าเอาพูดประวัติใช่ไหมอ่านทำการบ้านก่อนจะไปพูดอะไรเงี้ยจีบอกว่าแป๊บเดียวจริงๆไม่แป๊บนะก็2ซีซั่นน่ะไปยุโรปมารวมแล้ว70กว่าวันน่ะตอนนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเหนื่อยมากเหมือนเป็นการทำงานเราก็เลยเลิกอ่านไป ส่วนกล้องนี้ก็ค่อยๆทยอยโละอุปกรณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็มันเป็นจุดเด่นเกินไปตอนไปตุรกีกับไปรัสเซียเนี่ยโดนเขาก็เดินมาบอกห้ามถ่ายห้ามถ่ายหรือว่าเดินไปไหนก็มีแต่คนมองงั้นก็โละโละโละไปเรื่อยๆจนเหลือแต่มือถืออย่างเดียว
เป็นจุดเด่นที่ทำให้คนแบบถ่ายอะไรอะอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้คือคนทุกคนถือมือถือกันหมดมันก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ป่ะ
ต่อให้เป็น GoPro เล็กแค่ไหนเขาก็รู้
ใช่แล้วก็ยิ่งเป็นจุดเด่นด้วย
แล้วก็มีคนมาทักว่าคุณซื้อจากไหนเหรออะไรก็งงเอ้าอะไรวะฝรั่งไม่รู้ว่า
อะไร
GoPro ซื้อที่ไหนอย่ามามุกหน้า
ชื่อดังจะไม่รู้จัก ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกว่าก็คือแค่เอามาต่อกันเพื่อให้ดูง่ายไม่อยากจะใส่เอฟเฟกต์เราปวดหัวปวดหูอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยเอาแบบให้มันง่ายที่สุดเท่าที่ทำได้อย่างเงี้ยให้มันเร็วที่สุดอะแต่ที่ไม่ชอบแบบวิดีโอที่แบบมันมีเสียงแปวปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งอะไรแก่แล้วมั้ง
เอาตามสไตล์เรามาตลอด